อ๋อค่ะเหมื่อสูงค่ะเหมื่อสูงพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะค่ะยินดีครับตอนกูก็ค่ะเนาะ อ่าในวิดีโอตัวนี้ค่ะเตมาสอนปันดินใต้ค่ะเนาะสอนปันอะไรค่ะ ก่อนเด็กเข้าสอนค่ะเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะ อ่าตอนใดปันแห้งกันค่ะเนาะกดไลค์กดกำสองกำสามกำค่ะ แล้วก็อย่าไปลืมกดเต็กแชร์ค่ะเนาะ อ่าเมื่อเร็วถึงตัวแพทค่ะเนาะเสียงขาดค่ะการสอนค่ะเนาะการสอนไม่ออกในค่ะถึงตัวแพทเสียงขาดกาแพทแล้วค่ะเนาะ สิบที่ข้อสิบหกค่ะ ลาหอยกาแพทลอกลาหอยกาแพยักหลอกลาหอยกาแพจำลอกลาหอยกาแพจำนาลอก ลาหอยกาแพจำเตอลอกลาหอยกาแพได้ขึ้นลอก ลอก หลอกลอก ลอกลอกลอก ข้อสิบเจ็ด ว่าหอยกาแพทวอกว่าหอยกาแพยักวอกว่าหอยกาแพจำวอกว่าหอยกาแพจำนาวอกว่าหอยกาแพจำเตอวอกว่าหอยกาแพได้ขึ้นวอก วอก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  ข้อสิบแปด หาหอยกาเพชรหอกหาหอยกาเพชรยากหอกหาหอยกาเพชรจำหอกหาหอยกาเพชรจำนาหอกหาหอยกาเพชรจำเตอหอกหาหอยกาเพชรได้ขึ้นหอก หอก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  ข้อสิบเก้า หาหอยกาเพชรออก หาหอยกาเพชรยากออกหาหอยกาเพชรจำออกหาหอยกาเพชรจำนาออกหาหอยกาเพชรจำเตอออกหาหอยกาเพชรได้ขึ้นออก ออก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  ออกค่ะข้อสิบ หกแรงกำค่ะเนาะ ลอกหลอกลอกลอก ลอกลอก ข้อสิบเจ็ด วอก วอก วอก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  ข้อสิบแปด ฮอก หอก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 ข้อสิบเก้าฮอก หอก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  ออกค่ะข้อสิบหกแรงกำค่ะเนาะลอก หลอก ลอก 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 ข้อสิบเจ็ด วอก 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 ข้อสิบแปดฮอกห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 อกข้อสิบเก้า ฮอก หอก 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 หอกหอก ออกค่ะอย่าก็อย่าไปลืมติดตามค่ะเนาะที่ใน YouTube ก็มีค่ะเนาะสอนปานละลายค่ะ ติดตามเฮาหนังกันค่ะเนาะอ๋อค่ะ อย่าก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะที่ใน Facebook ก็มีสอนปันค่ะที่ใน YouTube ก็มีสอนปันค่ะเนาะอ่า พี่น้องเขาตรงตั้นตั้งเลยก็เขาสอนตั้งนั้นค่ะเนาะอ๋อค่ะสอนปันละลายค่ะเนาะสอนปันวันดินวันนอดค่ะตอนเพิ่งรู้มันค่ะเนาะติดตามมาที่ตั้งหลังค่ะเปิดเปิดด้วยค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกูก็กูตีก็เรียนค่ะเนาะอ๋อค่ะเหมื่อสูงค่ะ